แต่งตัวก่อนขั้นแรกต้องแต่งตัวก่อน แต่งตัวนี่คืออะไรวะ เอาเป็น หน้าแบบ กวนๆหน่อยละกัน กวนๆก่อนดีกว่า นี่แหละสวย หมวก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 เหรอ หมวกอ๋อ หมวกอ่อนไหนดีวะ เอาเป็นนี่ก็กันเอาเท แว่นเอาแว่นแว่นแว่น แว่น อันนี้ก็แล้วกันเฮ้ยโคตรเท่ เสื้อเหรอ ไอ้ นี่จะมันดูราวอ่ะ ไอ้นี่ล่ะ โอ้ เอาเป็นไอ้นี่ละกัน ปีกเหรออู้ เฮ้ยไอ้นี่มันโคตรเท่ ว้า อันนี้เคยใช้ไปแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ก็น่าจะเคยใช้แล้ว โอ้ย นี่ล่ะโอ้ มันจะเท่เลย เอาปีกดีกว่าปีกอะเท่กว่า เอาปีกนี้ก็แล้วกันนะ หรือว่าปีกนี้ดีกว่า อุ้ยอันนี้โคตรใจอ่ะ เสื้อเท่ๆตัวนี้ไม่มีถูกวะ เสื้ออะไรครับเนี่ย เอาแค่นี้แหละ แค่นี้ก็ถือว่าเท่ละ เล่นคนเดียวครับผม ไปก็ด่านนี้ จัดไป มา มันจะยากแค่ไหนครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยดูเหมือนจะเริ่มเซียนขึ้นแล้ว เฮ้ย และเซ็ตโกสโกเฮ้ย ไม่ด่านที่ด่วนจะง่ายเลยนะเว้ย เฮ้ยไม่ตกเลยไอ้เหยียบนะเว้ย ไอ้เหยียบก็ตายอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ let's go let's go let's go โอ้ยมันง่ายอย่างวะ เฮ้ยอันนี้ได้ยาก เฮ้ย โอ้ ตอนเฉย ไอ้โง่ไอ้ ดูอยู่ที่นี่อ๋อ เริ่มละเริ่มมาละ เริ่มยากขึ้นละ เริ่มยากขึ้นละ อ้าว เฮ้ยรอดเฉย โอ้โกโก้โก้ เฮ้ย เฮ้ยรอด เดินสไว ไม่เอานะ ฮะ ไปเด็ก โอ้ โก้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  ไหน เฮ้ย ขึ้นไป โอ้ เอา เอาตายซะมึงอ่ะเฮ้ย ไปได้ไงวะ วะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย โอ้ ไปพร้อมกันเราจะไปด้วยกัน ไปได้ไงวะ เอา โอ้ ใจเย็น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  เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมาตายด่านนี้เฉย อ๋อ ไอ้หลัดแล้ว โอ้ อ๋อ ยากเรื่อยๆว่ะ อ๋ออะไรวะ อ๋อไป ตายซ้ำตายซาก เนี่ยเราเข้าไปแม่งโคตรง่ายไอ้เหี้ยแล้วกูแม่งโอ้โห อะไรนะอะไรนะจะไปแล้วนะ ไอ้ไอ้โอ้ เดียวเอง ตายเลย เอาไปเอาไปเอาไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดเฉยอ้าว เสียนี้ โอ้ นี่ก็ได้วะ อ้าวลอยเลยไปหน่อย นี่เอาไหมนี่ อ่ะ ไปจี้ไปจี้ไปจี้ ไงวะ เอา อีกคนที่ช่วยเลย อีนั่น อะไรอีกวะเนี่ย โอ้อันนี้ง่าย อ๋อ ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน นี่อ๋อ นี่คือข้างบนแม่งเลยนี่ สูตรลับ เอาเว้ย ว้าว เหมือนจะง่ายแต่ก็ยาก โอ้อะไรวะเนี่ย เหมือนจะง่ายแต่ก็ยาก นี่แหละยาวยาว โอ้ อันนี้รถเดียวอันนี้รถเดียว ไอ้ ไป ไปไปไป ไป ไป เฮ้ยรอดเฉย ยังไงต่ออ๋อยืนรอยฝั่งนี้ ยังไงวะ สวย แล้วก็รอยอยู่ฝั่งนี้ เอกนิดเดียว จะไปถึงเส้นชัย อ้าวรอด นี่สูตรผมเอง อ๋อ ยาก เนี่ยตามมันเลย โอ้ ไปในรถเดียว โอ้ เอ้า อะไรวะ นี่รอดเฉยเอ้าโอ้ยอะไรวะ โอ้ไอ้นี่แล้วมันจะหยุดทำห้องเลยวะ เอา เฮ้ย อะไรวะ ไปดิ ไปดิ เอ้า คีย์บอร์ดเดี๋ยวเนี่ย ไป ไปดิ ไอ้ตัวมันหยุดกับเพี้ยดิวะเนี่ย อ้าว ไอ้แม่งเลยนี่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เอาใหม่ อย่าหยุดเด้ออย่าหยุดนะมึงอะอย่าหยุดนะ หยุดไหม มันจะหยุด รอดไป โอเคไม่ยากเท่าไหร่ได้อยู่ ตามไปเพื่อนเดี๋ยวตามไป โอ้ มา ทำไมไม่ตรวจตามเขาวะ ไป เอาละในรวดเดียว โอ้ ไปดี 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 เฮ้ยโง่เอ้ย โง่ของตายมึงอะ ไปไป go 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 ทางลัดครับผม ทางลัดครับผม ทางลัดครับผมนี่ ทำได้เปล่าอ๋อ อ๋อ กระโดดอย่างนี้เหรอ แล้วกระโดดอย่างนี้เฮ้ยอ๋อเป็นสูตรนี่เอง จำเป็นอะ ทำให้นายตายเฉยๆหรอวะ โอ้ อีรอดโอ้ เชื่อเฮ้ยแม่งอันนี้อีกละ ไอ้ เหี้ยเอ็งโคตรเท่อะแจ๋วอย่างนี้ก็สวยสิฮะ แต่เล่นเองดีกว่า แต่โอ้ แค่อาศัยเฉยๆนะเว้ยอุ้ยเชี่ยมันโดดเขาสูง โดดตรงไหนวะเนี่ย ไปไงต่อ โอ้ยเหี้ยแม่งหลอกตายอีก หลอกนี้ยังไม่ได้แดกหรอก เฮ้ยเกือบ เฉียวเฉียดฮะ โอ้ อ๋อ อ๋อ อ่า ไม่นะไม่นะไอ้ อู้ ไอ้ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ใจเย็นต้องใจเย็นก่อนนี้ ต้องใจเย็นก่อนนี้ ไป ไป อ๋อว้า โอ้ เอา ขึ้นไปเรา เอ้ย เฮ้ย ว้าว อยาก วัดไม่อ่ะ เออ โอ้ เออ โอ้ กระโดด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 โอ้ ยากไปหน่อย โอ้ มาดีเดียวดีเดียวดี เอา ทำไมเขาเป็นง่ายจังวะ นี่ เชี่ยแม่งโดนนิดเดียว จะถอยหลังกลับมาทำเพื่อ เฮ้ย โอ้ยเอ้ย โอ้ จบแล้วนี่ โอ้ โอ้ เฮ้ย ไม่จริงนะ โอ้ โอ้ยเฮ้ย โอ้ จะไปไงวะเนี่ย วะ แหกกฎ ไอ้นี่แหละเราแม่งจะรอด ไม่น่าจะรอดอ่ะ เพื่อนไม่กำลังใจหน่อยเพื่อนยังไงกูไม่รอดอ่ะ ยังไง เดินทางไปด้วยกัน โอ้ทางเดียวกันด้วยที่เดียวกันด้วย ไง โอ้ ขอไปก่อนเพื่อน เฮ้ย เสียดทีเดียว นิดเดียว เฮ้ยโอ้ตายเลยเว้ยเลย โอ้ โอ้ไม่ท้อเลย แค่ไม่นิ้วกูจะล็อกแล้วตอนเนี้ยเก่งมากเลย เฮ้ยเฮ้ยอ้าว อ้าว เฮ้ย โอ้ ไม่รู้สึกว่ามันยาวจังวะถนนเส้นนี้ เอื้อ ไอ้โง่เอ้ย อีกนิดเดียว โอ้ รีบไปหน่อยเมื่อกี้ เราก็แค่ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อย่างนี้เรื่อยๆ อย่างนี้โอ้ เห็นเลย ไป ก็จะผ่านมาได้เว้ยเนี่ย โอ้ โอ้เยี่ยมงตกกูเว้ยเนี่ย อ๋อ ไหนอะ สีเหลืองสีส้ม สีเขียวสีโอ้ยเราไม่กระโดดว่ะ สีส้มสีม่วง สีแดงสีขาวโอ้ยเขียวไม่รอดเฉย เชื่อเลยมันด่านนี้อีกแล้ว โอ้ อ๋อ เฮ้ย อ๋อ ไปเลยนี่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม แล้วกูจะวิ่งตามไปทำเพื่อ โอ้ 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 เอา ไป รอดแล้วไปไปวิ่ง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 วิ่งไปวิ่งไป โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ เฮ้ย อีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียวตายอีกยาวไกล สมาธิ พยายามอย่าตายถ้าเป็นไปได้ โอ้แต่อันนี้ไม่โคตรง่ายเลย ว้าวไวเกิน หี เอ้า ไม่โคตรเหนื่อย